สาม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเพจ
ครับ
Hiview.Technician นะครับผม
ครับผมช่างเบลครับ
ผมช่างซีนครับผม
ครับผมวันนี้นะครับผมเราหลังจากที่อ่า อี พีที่แล้ว
ปล่อยคลิปอ่าปล่อยคลิปเปิดตัว
เราเพิ่งได้แกะกล่องตัวกล้องเข้าไปนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เราจะมาสอนพี่พี่ช่างนะครับ
ไปแล้ว อ่า เราจะมาสอน
มาทำความรู้จักกับกล้องตัวนี้ให้เพิ่มมากขึ้น โดยเราจะมาสอนพี่พี่ช่างในการ add กล้องเพื่อที่จะเชื่อมต่อดูออนไลน์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
อ่าฮะ ใช่ครับผมก็คือวันนี้เราจะมาสอนการใช้งานในการแอดกล้องนะครับผมหน้าตาแอปเป็นยังไงในเบื้องต้นนะครับผม
อ่าให้เอาง่ายๆคือถ้าพี่พี่ช่างดูวิดีโอตัวนี้จบนะครับ สามารถใช้กล้องตัวนี้ add เข้าโทรศัพท์มือถือแล้วก็ดูออนไลน์ได้ทันที
อ่าฮะยังไงคือถ้าดูคลิปนี้ทำเป็นแน่นอน
นะครับผมอ่ะไปดูวิธีการ add กล้อง Robot สองศูนย์สี่นะครับลงเจ้าโทรศัพท์มือถือพร้อมๆกันครับผม
ไปเลยครับผม
ไปเลยครับผม ครับผมวิธีการ add กล้องเจ้า Hiview Robot สองศูนย์สี่นะครับผมก็สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือต้องเป็นตัวกล้องนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวสาย ยู เอส บี นะครับที่เราต่อเข้ากับตัวไฟนะครับผมแหล่งจ่ายไฟนะครับผมแล้วก็เราจะต้องมีโทรศัพท์มือถือก่อนเลยนะครับหนึ่งเครื่องนะครับเป็น iOS หรือเป็น Android ก็ได้นะครับผมต่อไปนะครับอ่ะเรามาเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นการใช้งานเลยก็คือ Memory Card ครับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Memory Card เสียบเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับตัวกล้องเวลาเสียบก็วิธีการใส่เจ้า Memory Card ตัว Robot สองศูนย์สี่นะครับผมก็คือว่าเมมเนี่ยหันหลังอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบลงไป นะ แล้วก็กด อย่างนี้นะครับมันจะล็อกนะครับอย่างนี้คือเสร็จนะครับผมแล้วก็ต่อไปเราก็คือจะจ่ายไฟให้กับตัวกล้อง นะครับก็รอกล้องบูสต์ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับผมกล้องก็จะทำการหมุนรอบตัวมันเองนะครับผมแล้วก็จะมี แอล อี ดี หน้ากล้องติดนะครับผม ครับเมื่อกล้องของเรานะครับหมุนจนหยุดหมุนแล้วนะครับผมก็ สังเกตว่าพอเราไปทางไหนมันจะเริ่มตรวจจับเราแล้วนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรครับรีเซ็ตตัวกล้องนะครับผมโดยการจิ้มที่ตัวปุ่มรีเซ็ตนะครับด้านหลังตัวกล้องนะครับผม อ่ากดค้างไว้นะครับผมกล้องก็จะเริ่มพูด พอกล้องพูดว่า reset successful นะครับผมก็ปล่อยเลยนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเรา reset กล้องเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ setting ของตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเรานะครับผม รอจนกว่ากล้องเนี่ยเขาจะพูดว่า system อ่าแบบ
บูทขึ้นมาอ่าบูทขึ้นมา
reboot ขึ้นมาแล้วอ่า ผมเชื่อว่าทุกคนฟังได้นะครับจากนั้น Wi-Fi จะชื่อว่า แซด ดับเบิลยู เอ พี เนี่ยครับหาตัวนี้ครับอ่าหาเลย
ยาวๆหน่อย
แซด ดับเบิลยู เอ พี password ในการเชื่อมต่อจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด iOS และ Android จะเหมือนเหมือนกัน
วีใช้งานเหมือนกันนะครับผม
อ่านี่นะครับมันปล่อย Wi-Fi มาแล้ว เราจับสัญญาณ Wi-Fi ได้เสร็จปุ๊บอย่างนี้นะครับ มือถือของเราที่เราโหลดแอปนะครับที่ชื่อว่า พี หก เอส Lite มาแล้วนะครับผมเข้าแอปไปเลยครับ พอเราเข้าแอปเข้าไปนะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันจะมี สอง อย่างคือลงทะเบียนกับ Local Mode ถ้า Local Mode เนี่ยคือเราสามารถเข้าไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องลงทะเบียนแอปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนแอปตัวนี้ในกรณีที่เรามีกล้องหลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนมือถือใหม่เราก็เอาอีเมลไปใส่เพื่อที่จะดูได้เลย
ก็คือ สามารถล็อกอินกับมือถือเครื่องอื่นได้
ใช่นะครับ แต่ว่าอันนี้เราสาธิตเป็น Local Mode ก่อนนะครับ กด Local Mode เข้าไปปุ๊บคราวนี้จะเป็นหน้า device เราสามารถที่กดบวกมุมบนขวา แล้วไปที่หัวข้อ Add Wi-Fi device นะครับ ในแอปก็จะถามว่าคุณเชื่อมต่อกล้องเข้ากับปลั๊กไฟนะ ใช่ ฉันเชื่อมต่อแล้วกด next นะครับ If you heard the following voice prompt นะครับ ใช่เราได้ยินเสียง voice prompt แล้วนะครับผม อันนี้เราต้องกด
เรื่องอันอันอันแรกเลยนั่นน่ะสีฟ้าอันแรกเลยอ่า
อันแรกนะครับผมอ่า จากนั้นมันบอกว่าเราจับ Wi-Fi แล้วนะครับ อ่า อันนี้ผมจับแล้วเรียบร้อย
ไปอ่าที่เหลือก็รอมัน connect
อ่า นะครับ จากนั้นกล้องมันก็จะ connect แล้วมันก็จะค้นหา Wi-Fi ให้เรา
อืม
นะครับ จากนั้นเราก็เชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi หน้างาน อันนี้ผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ
ขอขอย้ำว่า Wi-Fi ที่ใช้งานเป็นสองจุดสี่
สองจุดสี่จริง ๆ มันจะขึ้นอยู่ว่า สองจุดสี่ อยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับผม อ่า M I N
นี่ก็ใส่เป็น password ของ Wi-Fi ไป
อันนี้ผมใส่ password Wi-Fi นะครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามแปด
นะครับ อ่ะ password Wi-Fi อันนี้ก็กดดวงตาดูได้นะครับ อ่ะ ยืนยันความถูกต้องนะครับ ถ้าเกิด password Wi-Fi ผิดมันจะไปต่อไม่ได้นะครับผม อ่ะ รอนะครับ
Wi-Fi is connecting.
กล้องจะพูดว่า Wi-Fi connecting please wait รอสักครู่หนึ่งนะครับผม อ่ะ ประมาณไม่นาน ตัวนี้ขั้นตอนนี้เขาบอกว่า
Wi-Fi connection successful.
successful แล้วถึงสามสิบวิไหม
ไม่น่าถึงนะครับผม
ไม่ถึงสามสิบวินะครับผมไวมาก อ่ะ รอแป๊บหนึ่งครับตรงนี้ อ่า พอเชื่อมต่อเสร็จแล้ว นี่ครับ Online Channel หนึ่ง โอเคครับผมนี่นะครับ ภาพขึ้นแล้วนะครับผมก็จะเริ่มตรวจจับบุคคลละ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีนายแบบไปเดินผ่านหน้ากล้อง
ผมเอง
เห็นไหมครับอ่า
อ่า เห็นไหมครับ
สังเกตนะครับผมที่หน้าจอนะผมจะมีเป็นกรอบขึ้นมาตรวจจับเป็นบุคคล
นี่ครับ เสร็จแล้ววิธีการ add
อ่า
ใช่ครับ เสร็จแล้ววิธีการ
ใช่ครับผม
add เจ้า Robot สองศูนย์ขีดสี่นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้สั้นๆ ง่ายๆนะครับผม โอเคครับผม
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมจากวิธีการที่ช่างเบลได้สอนวิธีการ add ผ่านมือถือไปไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม
อ่ะ ไม่ยากแต่อาจจะดูงงๆ
ถ้ายังงงอยู่ก็กลับไปดูใหม่
กลับไปดูใหม่นะครับกลับไปดูใหม่หรือถ้าเกิดอยากให้ไม่งงซื้อไปเล่น
ใช่ครับผมแต่จริงๆแล้วเราก็ยังมีทั้งเป็นวิดีโอที่ช่างเบลทำให้ดูเมื่อกี้กับตัวเป็นเป็น
อย่าบอกอืม อืม ครับ
paper วิธีการตั้งค่าหรือการเชื่อมต่อของกล้องตัวนี้เราก็มีให้อยู่แล้วนะครับผม
และนอกจากทั้งเป็นวิดีโอที่เป็นการตั้งค่าและเป็น paper นะครับเรายังมี call center Hiview เคียงข้างพี่ช่างทุกๆคนนะครับผมหากสงสัยการใช้งานติดตั้งไม่ได้
นะฮะ หรือสเปคตรงไหน
ได้นะครับผมเรายินดีเลยนะครับเพียงแค่โทรเข้ามาหาเราที่
สามารถ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม
ต่ออะไรครับ
ห้าศูนย์หนึ่งถึงห้าศูนย์แปดได้เลย
นะครับผมโทรหา support น่ารักน่ารักของเรานะครับผมเรายินดีที่จะช่วยปัญหาพี่ๆช่างทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปด้วยวิธีการ add กล้องเจ้า Robot สองศูนย์สี่นะครับเชื่อมเข้าต่อโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะดูออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ดูออนไลน์ได้
โอเคครับผม
นะครับผมวันนี้ผมช่างเบลนะครับผม
แล้วผมช่างซีครับผมเรามาติดตามกันต่อไปว่า อี พี ต่อไปเราจะมีความรู้หรือเก็บความรู้อะไรมานำเสนออีกนะครับผม
นะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ